เอาใหม่นะเปลี่ยนกติกาเมื่อกี้เนี่ยเป็นใครแพ้ตกรอบใช่ไหมเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ใครได้คะแนนแต่ละรอบเนี่ยได้หนึ่งคะแนนให้กับ
ถึงร่างกายจะงดงามดุจดังนางฟ้าแต่ว่าในใจเขาและพลังที่เขามีนั้นดุจดังเฮอร์คิวลิส เพราะฉะนั้นแล้วพี่ก๊อตมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์บอกเขาไปแล้ว แพ้ โอ้โหอย่าไปยอมมาโดนแล้ว โอ้โห มันลื่น ขวดกัน ขนาดพี่ก๊อตเขาใส่ถุงเท้าเลยไอ้แป๊ะโอ้พี่ก๊อตเขาเหมือนสองคนโอ้โหพี่ก๊อตไม่โหดจัดพี่ก๊อตโหดมากอ่ะ โอ้โห เฮ้ยน้อง ไปเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะเดี๋ยวจะเริ่มแล้วมา
บอส บอส บอสครับ
เฮ้ยพี่ปูจะชนะแล้ว เร็วเร็วเร็วหน้าดูหน้าพี่ปูดิเอาจริงความดันขึ้นนะพี่ความดันขึ้นพี่ปูเดี๋ยวก็ได้ไปอยู่กับน้องหนูหรอก ทรมานคนเก่งเลย โอ้โหแต่ละทีมมันเอาจริงกันมากเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยพี่โอ้โหบอสไม่ยอมแพ้จังเนี่ยลูกทีมเขาเต็งเลยดูหน้าดิลูกทีมเขายังไม่ยอมแพ้ มานะพร้อมยังเดี๋ยวจะไม่ได้ไป challenge ที่สามพร้อมแล้วเตรียมตัว ฮาคิราชันอุ้ยอุ้ย ทำไมยังไม่แพ้สู้เขาทำไมไหวอยู่ได้กระแทก เป็น TikTok กันเนี่ยเลยอ่ะเอาอะไรนะแข่งยังแต่กี้ไปเข้าห้องน้ำมาดูไม่ทันแข่งยังเฮ้ย
เรียบร้อยแล้ว
เอาแพ้แล้วเหรอ อะไรพีใส่เข้าไปเลย ส่งวาดรูปให้พวกแก๊ง Hi-End ทายว่ามันคือรูปอะไรและถ้าเกิดคุณทายถูกคุณจะได้หนึ่งคะแนน พี่แก๊สบอสพี่ก๊อตมิสเตอร์แป๊ะต้องพี่ดูหน่อยว่าได้โจทย์อะไรอย่าหันมานะไหนดูหน่อยครับนี่นี่ทีมของพี่แก๊สได้ตัวนี้นะจำไว้ไหนดูทีมที่สองหน่อยครับ
โอมจะวาดรูปสวยโอมจะวาดรูปสวย
ทีมที่สองหน่อยครับ ทีมที่สองโจทย์คือทีมของบอสเยลโล่โอ้โหโคตรยาก โคตรยาก
ไม่ยาก
ขอดูทีมที่สามของพี่ก๊อตหน่อยครับ
ว่าผมมั่นใจ
เฮ้ยอันนี้ผมว่าพี่ก๊อตทายถูกพี่ก๊อต ผมเชื่อว่าไม่น้องไม่รู้ ต่อให้น้องจะวาดเส้นตรงมาผมก็สามารถทายถูก เดี๋ยวบอสบอสบอสมีหมวดหมู่ไหมครับ หมวดหมู่สัตว์ไงครับ
อ๋อหมวดหมู่สัตว์
ใช่ นี่เป็นไงอึ้งเลย อึ้งไปทั้งงาน แน่แน่ บอกมาทำไม เอาล่ะดู นี่ตัวอะไรแม็กลองทายใช้จินตนาการของเองผมขอดูวิวัฒนาการมาหน่อยได้ไหมครับก่อนที่มันจะมาเป็นตัวนี้รูปน้องที่น้องวาดเป็นวิวัฒนาการอยู่ไหนเก็บไปยังครับขอดูหน่อยสิทำไมมันไม่เป็นรูปดาว หันไปมองหน่อยลูกมันวิวัฒนาการมาตอนใครคะลูกใครวิวัฒนาการให้มันลูก เอารู้เหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันวิวัฒนาการบอกแล้วว่าจินตนาการก่อนเดี๋ยว โอเคมามิสเตอร์เป๊ะกับน้องๆได้ไปศูนย์คะแนนขอดูวิวัฒนาการหน่อยครับ นี่นี่นี่โอ้พี่ก๊อฟดูไม่ได้พี่ก๊อฟอย่ามองนะอย่ามองอันนี้ตัวแรกนะครับตัวที่สองโอ้ยังได้อยู่วิวัฒนาการมาได้ไงตัวที่สามโอ้ยังได้อยู่แสดงว่าที่สามได้วันที่สี่อุ้ยได้เป็นนกแต่ละ ไม่รู้ อ๋อ เก่งว่ะอุ้ยหอย โคตร นี่โคตรอ่ะมองเห็นไหม ดูได้ดูได้โอ้โห ดูดูถือวิเคราะห์ให้เวลายี่สิบวิดูวิวัฒนาการแรกดีกว่า
มันเหมือนตัวอ่อนลูกเจี๊ยบอ่ะ
อุ้ยอันแรกน่ารักนะดูหนึ่งเอาเนี่ย อุ้ยอันที่สองมาแบบดีเลยอ่ะดูสิ สองเขากลายเป็นแบบชัดเลยสามชัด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 อันนี้ก็ชัดอยู่เห็นไหมทุกคนสังเกต
แต่พี่เรียนเอ่อฟิสิกส์พี่ยังไม่งงเท่านี้เลย
ปาตีน
ปตีน
ไม่ใช่น้องเขาบอกว่าไม่รู้ตอนแรกอ่ะเดี๋ยวนะอ่านทายแล้วห้าวิ
ถามน้องไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแว็บแรกตัวอะไรนะ
ไม่ได้น้องบอกไม่รู้ น้องบอกไม่รู้ไง
โอ้จบแล้ว
ห้าสี่สามสองหนึ่งตอบ
เอ่อมันคือปลาวาฬ
เอาถูกเหรอ เอาอะไรมาปลาวานวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากีเพราะบอลหล่อใช่ไหมกีเพราะบอลหล่อ ให้ตอบอีกครั้งหนึ่ง
ปลาวาฬ
อะไรคือปลาวาน
ที่หัวตอนแรกในหัวผมคือนก
อ่า
แต่ปลาวาฬมันจะหัวปูด
เอาล้อหรือเปล่า
เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นว่าตอนเด็กไหมที่ปลาวาฬมันจะเป็นแบบ
กูก็ได้นะ
กลมๆหัวปูดแล้วก็มีหาง
โอเคถูกต้อง นี่ นี่อ่ะดูตัวอะไร ถือตัวท้อแล้วกันดูตัวอะไรตัวอะไร
สรุปว่าเป็นตุ๊กตา
อ่ะดูดีๆดูดีๆ
ตุ๊กตาฝนก็ได้เป็นปลาก็ได้เป็นว่าวก็ได้
อ่ะ นี่ครับดูนะดูนะดูใกล้ๆนะ
หรือเป็นท็อฟฟี่ลูกอม
วิวัฒนาการทางพันธุกรรมนะฮะ
ลูกจะต้องวาดรูปของข้อความอันแรก แต่ที่มาบอกว่าเมื่อกี้นี้ข้างหลังผมคนสุดท้ายวาดตั้งแต่ก่อนพี่เขาจะบอกจบเลย
แล้วโอเคเฉลยกุ้งพิษ ไปคุยกันเอาทีมตัวเอง
อะไรนะ
พี่แก๊สใจดู เริ่มครับ ภาพนี้มาจากคลิปอะไรเอาจริงๆผมรู้ว่าผมตอบไม่ได้อุ้ย เฮ้ยผมรู้อย่าเพิ่งคุณตอบอย่าเพิ่งตอบเดี๋ยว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 เราจะเขียนคำตอบไว้ในกระดาษปรึกษาหัวหน้าทีมครับ หนึ่งล่าซอมบี้ที่สวนน้ำสองล่าท้าผีที่สวนน้ำสามพี่หมูเปิดตัวสวนน้ำและสี่เอาชีวิตพร้อมแล้ว เฉลยเลยครับ เย้
เป็นไง
ข้อสามน้องบิวตอบสามพี่เมย์ตอบสามพี่ปูตอบใครเอ่ย สามพี่ปื้ตอบสามพี่ก๊อฟสามอุ้ยไม่สามอุ้ยแฟนพันธุ์แท้อุ้ยน้ำลายพุ่งขอโทษครับเอาล่ะมายากกว่าเดิม
สาม มาเป็นบิงโกเลย
สร้างสร้างเมื่อกี้เลย
ยากมาก
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะให้เปิด เปิดทีมละใบ
อ่า
พี่แก๊สเอาเลขอะไรครับพี่แก๊สเอาเบอร์หนึ่งอุ้ยพี่แก๊สไม่เอาเบอร์สิบวะไม่รู้เบอร์หนึ่งเปิดเลยครับ อะไรอ่ะ ผมรู้ผมรู้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรรู้เหรอ ยังไม่ตอบยังไม่ตอบแล้วจะเปิดกี่รูปแล้วเราจะตอบครับ ไม่เปิดหมดเลยเอ็ดครับโอ้สิบเอ็ดที่เห็นเลยนะโอ้ใครวะเนี่ย ไม่รู้เลยอะทีเนี้ยถูกไปหมดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมย์เลือกเลขอะไรครับ เก้าครับสิบเก้าสิบเก้าโอ้โอเคน้องบิวล่ะครับ เลขสี่เห็นหมดถ้าตอบไม่ถูกเลยพี่กู ดูแล้วมีตามีจมูกถ้าเป็นพี่พี่จะตอบพี่เมย์หัวชมพูจากการวิเคราะห์ซึ่งเป็นจังหวะที่พี่เมย์เผลอทุกคนเขียนคำตอบไว้เลยครับเขียนคำตอบไว้เลยนะยังไม่เฉลยอ๋อเฉลยเลยสิ ว่า
อ่านนี้แล้ว
เอาล่ะและเฉลยก็คือเฉลยครับพี่ปูแม่บ้านไทย เท่าไหร่นะ อ่ะสิบครับ อุ้ยที่ไหนโอ้โอ้รู้แล้วรู้เลยอ่ะ
โอ้ย รู้แล้ว
อ่ะเดี๋ยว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  มั่นใจเปล่าตอบกันเลยเปล่าเอาเปล่าเอาเลยวัดกันเลยเปล่าวัดเลยเปล่า
วัดเลยไหม
เอาไหมเอาไหม
วัดแล้ว
ใจเปล่า
พี่ฟังนะเด็กๆในทีมผมรู้หมดนะ
ในทีมเด็กบอสรู้หมด
อ่า
มีใครไม่รู้ไหม เอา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 ประชาธิปไตยใครคิดว่าเปิดแค่หนึ่งแล้วตอบเลยยกมือขึ้น
อ่าที่ผมที่ผมมั่นใจที่ผม
พี่บิวไม่เอาพี่เมย์พี่ปุ๊ปื๊ดแปะพี่ก๊อตเลยห้าประชาธิปไตย เขียนคำตอบเลยครับเขารู้กันหมดแล้ว พี่แกถามน้องในทีมน้องรู้เชื่ออูจริง เขารู้ เอาไมค์ให้ทีมแก๊ง Hi-End หน่อยได้ไหมครับไม่อยู่กับใครบ้างเลยขอขอคุยสนทนาหน่อยนอกจากบอสเอาไมค์ให้หน่อยไม่ได้ยินเสียงเพื่อนเลย แปะ
ครับผม
มีไมค์เหมือนไม่มีเลยน้องชาย
ทำไมพี่พี่แก๊สพี่แก๊สต้องปรึกษาน้องๆนะผมว่าน้องๆกับแฟนพันธุ์แท้
เอาล่ะมาดูเฉลยดีกว่าผมอยากรู้พี่แก๊สจะตอบอะไร แปะรู้ปะน้องหนูรู้กันไหมหนูรู้เหรอ
น้องรู้น้อง รู้
very good คลิปนี้ เอาล่ะเฉลยพี่แก๊สคือ สถานที่นี้คือห้องนอนพี่เมย์อ่าผมไม่รู้แล้วมันยังไม่เฉลยเอาเฉลยขึ้นมาหน่อยครับเฉลย
อ่า
ห้องนอนพี่เมย์ถูกต้องเว้ยผิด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  บอสถูกพี่ก๊อตถูกปืนถูก
เป็นไง
พี่เมย์ได้พี่เมย์ได้ บิวไม่ถูกบิวกับแป๊ะไม่ได้คะแนนนอกนั้นได้หมดเลยมีช่องวิดีโอพี่แป๊ะบอสเยลโล่ก๊อตทีมอุ้ยห้องใครวะ
ไม่ถูก เฮ้ย อยู่เลยอยู่เลยใครตรงไหนผมตอบได้
โอเคโอเค โอเคหยุดก่อนทุกคนเขียนคำตอบครับเขียนชื่อช่องลงไป
อ่า
โอ้หน้าพี่เมย์ หน้าพี่เมย์น่ารัก
เป็นไงครับเป็นไง อ่า ลูกทีมผมตอบมาแล้ว
เอานี้นะเอางี้เดี๋ยวเวลาจะไม่พอจะเข้าสู่ช่วงโชว์ที่สามแล้ว นี่จะเป็น คำถามที่สี่แล้วต่อไปคำถามที่ห้าคำถามสุดท้ายต้องพอแล้วนะ
โอเคโอเคครับ
โอเคเฉลยแล้วนะเฉลยเริ่มครับเฉลย จากช่องบอสเยลโล่
เป็นไง
พี่ปูเลขอะไรครับ คำปรึกษาสิบเอ็ดใช่ไหมครับสิบเอ็ดหัวจ็อกเกอร์มาเลย พี่เมย์
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับ เห็นแล้ว
หนูเอาสิบเก้า
สิบเก้า อ่ะเห็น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 อ่ะเขียนคำตอบจ้ะอย่าเพิ่งเฉลยนะคำถาม รถเก๋งรถออฟฟิศรถหมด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 โอเคถูกหมดเลย หล่น ใครสามารถมาบอกได้เลยนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเรา ครั้งแรกเนาะไม่ใช่มืออาชีพต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วมันทุกอย่างอาจจะช้าหน่อยอย่างเช่นการ run คิวการโชว์นะครับเพลงต่อเพลงก็ช้าได้หมดเลยนะฮะ พวกเรารู้ดีแต่ทำไม่ได้ <laughs> แล้วผมไม่มี
พี่อู
ผมมีไมค์สามไมค์
มีน้องคนหนึ่งที่เดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรี
จันทบุรีครับ
กาญจนบุรี
ว้าย
และเขาเดินทางมาห้าร้อยกิโล
ใช่แล้วมันเป็นความผิดพลาดของทีมงานใช่ไหมที่
ซึ่งเดินทางมาเพื่องานโดยเฉพาะ
มาพัน ครับ
และไม่ทันในช่วงที่เรามอบรางวัล
อ่า
ซึ่งนะครับเราจะขออนุญาตให้เกียรติเวทีนี้เพื่อมอบให้กับน้องอีกครั้งหนึ่ง
ได้
มาน้องปลอยครับใช่ไหมฮะ
โอ้ย
มาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่อุ๋ยลูก
เพราะว่าน้องเดินทางมาห้าร้อยกว่าโลมาจากจันทบุรีนะครับมาไกลมากเลยแล้วก็ยังขึ้นไม่ทันเกิดจากความผิดพลาดของทีมงานเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับผิดชอบนะครับนะใช่ไหมคะไหนรูปเอ่ยไหนกล้อง
ข้างหน้าเลยครับพี่
เข้าไปให้อยู่ไหนดูนะโอเคมาตรงนี้มาสามทีมที่ได้ที่หนึ่งได้แก่
คุณมันเนี่ย
ใครอ่ะ
เฮ้ย
ว้ายเฮ้ย พี่ปูแม่บ้านไฮเอ
โอ้ย
ตึงจังอ่ะ
เอา Hi-End พร้อมกับเสื้อไฮโยเจลลี่ลายเซ็นครบทุกคนในช่องเลย
กระจายกระจายหน่อย มิสเตอร์ปื๊ดกระจายกระจายไปด้านนู้นหน่อยเร็วเดินกระจายหน่อย
มูลค่ารวมแปดพันบาทนะครับทุกคนทั้งทีมเลย
ผมอยาก เดินมาเร็ว
ได้จริงครับ
โอเคแล้วก็มีเสื้อ
ยังตกใจอยู่นะ
Hi-End ด้วยแจกให้ด้วยนะครับคนละหนึ่งตัวช่วยแจกเลยก็ได้นะครับคนละหนึ่งตัวอ่ะหนูหนูถือไหวไหมคะ อ่ะพี่เมย์ถือให้น้องหน่อยพี่เมย์ถือให้น้อง แล้วก็จะมีเสื้อไฮโยเจลลี่ด้วยใช่ไหม
อีกหนึ่งตัวพร้อมลายเซ็นเลย
ที่เป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นให้
นะครับ
คนละหนึ่งตัว
นี่เลย
อุ้ยสงสารน้องที่มาร่วมเล่นด้วยจังเลยพวกหนูไม่เป็นไรนะเดี๋ยวอะไร
โอ้ พี่ปูล่ะแล้วของพี่ปูล่ะ
อ๋อพี่ปูต้องเอาด้วยอะไรไม่ได้แล้วเบอร์หมดแล้ว
ใครที่บอกว่าโชว์แรกสนุกแล้วนะครับพี่บอกเลยว่าโชว์ที่สองที่เราเตรียมไว้จะเต็มกว่าและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น
และการแข่งขัน Cover Dance ในครั้งนี้ ทีมที่ชนะเลิศได้แก่
เฮ้ยเราแน่เลยเราไหม
ไอ ทู เอส ค่ะ
บินไปแล้วฮะนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เป็นนักแสดงแกรมมี่ ช่วงนั้นโซตัสใช่ไหมรักนะเป็ดโง่เรื่องแรก เป็นแบบงงๆเลยครับมา action สมมติสมมตินะ บทบทอะไรดีวะเนี่ย
สาม สามสองหนึ่ง action
ลิลลี่ลูก ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่ใช่แม่เธอ หมดอะไรเอาคัดไปก่อน ก็เป็นอย่างนี้ครับเล่นซีรีส์ไปประมาณสองปีเต็มๆเลยยังไม่ได้ทำ YouTube และทุกครั้ง ที่ถ่ายซีรีส์เสร็จทุกคนจะเห็นคนนี้เนี่ยออกมา ดู กล้องทันไหมกล้องทันไหมดูชีวิตจริงเลยนะจะบอกให้ว่าชีวิตจริงอย่างนี้เลย
จับมือหน่อยได้ไหมอ่ะ
แป๊บนึงสิจ๊ะ เราพี่กันนะจ๊ะแล้วจะถ่ายกล้องถ่ายเสร็จปั๊บ ทุกครั้งเนี่ยพี่เมย์ที่ทุกคนน่ะเห็นมาถ่าย YouTube อ่ะเขาเป็น เอฟ ซี พี่มาก่อนจริงๆเขาเป็น เอฟ ซี แบบตามถ่ายกองถ่ายซีรีส์เดินมาปั๊บเวลาสมมติออกมานะออกมา
ว้ายโอ้
ครับ
ลูกลูกลูก
อ๋อได้ได้ครับได้ครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เป๊ะ คุณครับจับมือ มันอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลย สุดยอด
หน้าใสจัง
อะไรนะ
หน้าใสจังเลย
ตอนนั้นใช่ไหม
ตอนนี้
โอ้โห แล้วจากนั้นอ่ะผมก็ถ่ายซีรีส์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรยังไม่รู้ตัวเองครับการถ่ายซีรีส์การเป็นนักแสดงตอนนั้นผมไม่ได้เก่งเลยผมไม่ได้สร้างตัวตนด้วยตัวเองผมไม่ได้สร้าง character ตัวเองแค่ทำตามโอกาสที่ได้มาแต่ถึงวันหนึ่งผมก็รู้ตัวเองว่าผมอ่ะ ไม่ได้มีสุขไม่ได้ไม่ได้มีความสุขกับโอ้ยจะมันยังดอก ไม่ได้มีความสุขกับการเป็นนักแสดง ผมชอบชีวิตที่มันอิสระและช่วงนั้นใน YouTube เนี่ยแพลตฟอร์มเนี่ยอะไรนะ
เอาซูมเอาซูมเข้าซูมเข้า
ซูม
ซูมเข้า
แพลตฟอร์ม YouTube กำลังมาแรงผมก็เลยตัดสินใจหลังจากผ่านไปสองปี เดินไปอย่างนี้เลยเดินไปหาพี่เมย์อย่างเงี้ย พี่เมย์
มา
ทุกคนครับคือต่อไปอู๋จะไม่ได้เป็นนักแสดงแล้วนะ
เอ้าทำไมอ่ะเราจะไปตามติ่งยังไงอ่ะ
เออ คือ อูว่าจะออกไปทำ YouTube ที่ขอนแก่นคือจะไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วแต่ว่าก็ พี่เมย์ไปทำกับอูไหม
ไป
มันตอบอย่างเงี้ย มันตอบอย่างเงี้ยไปคือจากกรุงเทพเนี่ยอยู่ดีๆก็ตอบไปทำด้วยที่ขอนแก่น ตอนแรกเป็นเลขานะครับแล้วคนดูแลแก๊งหมีเลี้ยงหมาก็เลยอ่านเดินทางกันไปเดินทางเดินทางแล้วกลับมาขอนแก่นปั๊บ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ผ่านรูปทุกข์ร่วมสุขกันมาครับผมทำ YouTube แรกๆเลยไม่เก่งไม่อะไรเลยพูดก็ไม่เก่งขี้เขินไม่เข้าใจความเป็นคนเลยพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วอยู่กับพี่เมย์มาประมาณ
แปดเก้าปี
โอ้
นานมากคน
ไม่ไม่ไม่ตั้งแต่คนเริ่มแบบไปนั่งก่อนไปคนละฝั่งดีกว่า
ได้
ตั้งแต่ ทำกันมาได้ประมาณสองถึงสามปีคนที่แบบพี่เมย์แบบชอบนักชอบหนาเนี่ยคนเริ่มจิ้นใช่ไหมคนเริ่มจิ้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ใครชอบ
คนทางบ้านเริ่มจิ้นใช่ไหมครับ ใช่ไหมเมย์เขาจิ้นใช่ไหม
ใช่คนจิ้นกันแต่ว่าเราไม่ได้ทำตัวจิ้นเลยนะ
ใช่ก็คือเนี่ยคอมเมนต์สมมติคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วอ่ะเฮ้ย พี่เมย์คอมเมนต์เขาจิ้นกันแบบจิ้นอูกับพี่เมย์เยอะมากเลยอ่ะ พี่เมย์
เนอะ
คอมเมนต์เขาจิ้นอูพี่เมย์เยอะมากเลยอ่ะแต่พี่เมย์เขาไม่ได้เป็นแฟนผมนะผมไม่เคยจีบพี่เมย์ด้วยพี่เมย์เป็นอะไร
ใช่ เป็นมากของแฟน
ใช่มากกว่าแฟนคือใช่
คือครอบครัว อืม
ผมมองพี่เมย์เป็นครอบครัวคือคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแบบไม่ได้หวังผลอะไรกันคือช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปแต่บาง moment เนี่ย คอมเมนต์มันก็ขึ้นรัวๆๆจนผมแบบตั้งคำถาม เฮ้ยพี่เมย์
ฮะ
หรือพี่เมย์แม่ง แอบรักกูเปล่าวะ คนเนี่ยเวลาอยู่ในช่อง YouTube เราไม่สามารถออกมาพูดกับทุกคนได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยนิสัยเป็นอย่างนี้นะแน่นอนว่าคนเราเนี่ยบางครั้งบางคนเนี่ยต้องมีทั้งความสุขแล้วก็เศร้า แต่เราเลือกที่จะแสดงความสุขด้านเดียวออกมาให้กับทุกคนดูและอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยพูดก็คือพูดขอบคุณทุกคนจากใจแล้วมันก็ไม่มีเหตุผล หรือสถานการณ์ไหนที่อยู่ดีๆเราจะไปพูดแล้วมันจะเหมาะเท่าช่วงเวลานี้ที่เราได้สร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมอยากจะขอบคุณทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีแก๊ง Hi-End ที่นี่แล้วก็ทางบ้านหรือว่าที่อยู่ที่สวนน้ำ Dino Water Park แห่งนี้ ก็ไม่มีพวกเราครับ แล้วเรารู้ดีว่ากลุ่มที่เราจัดวันเด็กเพราะว่ากลุ่มคนดูของเราหรือว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ย มันเป็นกลุ่มเป้าหมายของเด็กซะส่วนใหญ่ที่ดูเป็นคอนเทนต์แนวจินตนาการมีความสุขสนุกสนาน ผมก็เลยอยากจะบอกถือวันนี้เป็นวันเด็กจัดงานแฟนมีตติ้งถึงแม้มันจะแบบมีเวลาเตรียมตัวไม่ทันนะ เหนื่อยกันมาก
น้อยมากครับน้อยมากจริงๆครับ
พี่แก๊สแบบแทบไม่ได้นอนเลยน้องบิวทุกคนไม่ได้นอน
บอกทุกคนว่าขอบคุณจริงๆครับไม่มีคำไหนเลยแล้วก็ยังไม่มีโอกาสไหนที่เราจะได้ขอบคุณนะครับก็ คงพูดได้แค่คำว่าขอบคุณจริงๆครับเราจะทำทุกๆคลิปทุกๆคอนเทนต์ของเราให้มันสนุกยิ่งๆขึ้นไปเพื่อเป็นการตอบแทนทุกๆคนแล้วกันครับ
แล้วก็พยายามให้ไม่มีดราม่า
ก็ก็งั้นงั้น
<laughs> ก็ก็พยายามเลี่ยงสุดชีวิตแล้วครับบางอย่างก็เกินควบคุม
งั้นบอสบอส บอส
บอส
บอสขอพูดก่อนไหมถ้างั้นอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้บอสพูดความรู้สึก
ก็อัน
ทุกอย่างก่อนที่บอสอยากจะพูด
อันดับแรกอันดับแรกก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่อู๋ครับขอบคุณพี่แก๊สขอบคุณพี่เมย์ป๊าป๊าพี่อู๋อะไรเงี้ย ก็เขาก็ให้โอกาสผมเนาะปกติถ้าเกิดผมไม่ได้มายืนอยู่ตรงเนี้ยได้ก็ก็ไม่ใช่เพราะเขาหรอกไม่ใช่แค่เพราะใครเป็นเพราะเขานั่นแหละ แล้วก็ขอบคุณทุกคน ทุกคนที่ดูบอสด้วยแล้วบอสก็ไม่คิดว่าจะมีคนติดตามถึงบอสจะไม่ค่อยลงคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับบอสจะสัญญาจะพยายามเปลี่ยนตัวเองอยากลงคลิปให้ทุกคนดูอยากให้ทุกคนได้เห็นชีวิตการใช้ชีวิตสนุกสนุกของบอสบ้างโอเคก็นั่นแหละก็ขอบคุณที่บ้านด้วยครับที่ไม่ที่เข้าใจแล้วก็ให้มาอยู่กับพี่อู๋เนาะ นั่นแหละขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ดูขอบคุณทุกคนครับ
อ่า นั่นคือความในใจของบอสของน้องชายปื๊ดครับ
มา
ไม่ไม่เคยพูดนะ ตื้นตันจะลง
<laughs> จะร้องไห้ เพื่อนอย่าพูดเยอะพูดเยอะคุณร้องไห้แน่เลยแต่ร้องได้นะไม่เป็นไรบอกไปเถอะ
โอ้โห
เออไม่ไหวร้องไปเลยแล้วเดี๋ยวก็โดดน้ำมันก็หายแล้ว เตรียมโดดแล้ว
ก็ฟื้นใช่ไหมครับก็โอ้โห ยากมากเลยที่จะแบบ ผมมาอยู่ผมเรียนอยู่จันทร์นะแต่ว่ามามาทำงานที่นี่แล้วได้มาอยู่ณจุดจุดนี้ถือว่ายากมากถ้าไม่มีคนคนนี้เลยคือพี่อู๋ พี่อู๋เลยเป็นคนที่ให้ผมมายืนตรงนี้ได้และที่สำคัญเลยก็คือ มันก็ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่าขอบคุณเหมือนอย่างที่พี่แก๊สบอกนะครับคำว่าขอบคุณอย่างเดียวเลยสำหรับทุกๆคนเลยที่ถ้าไม่มีคนดูคลิปพวกเราก็อาจจะไม่มีพวกเรายืนอยู่บนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกอย่างที่ให้งานนี้มันเกิดขึ้นได้แล้วก็ อ่ะขอบคุณตัวเองหน่อยละกันถ้างั้นที่แบบมาขอนแก่นอ่ะอยู่จันทร์อ่ะมาขอนแก่นอ่ะอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับก็ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปแปะ
เอาต่อไปผมเหรอครับ
อ่ะไปเลยลูกพี่
อ๋อ ผมแป๊ะครับก็ออกตัวก่อนเลยคือผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ อ่าก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนนะครับ ที่ทำให้วันนี้ ออกมาดีมากเลยครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามที่ช่องนะครับ แล้วก็ อ่าขอบคุณ พ่อแม่น้องๆนะครับ ที่พามาในวันงานวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยครับผม ครับสำหรับพี่ๆในทีมก็ ดูแลรักผมดีมาก คือตอนแรกผมก็เกรงมากที่จะเข้าหาพี่ๆ สุดท้ายคือ ผมเปิดใจแล้วพี่เขาเปิดใจคุยกัน เราเข้ามาอยู่กลายเป็นครอบครัวเดียวกันครับตอนนี้ครับก็ขอบคุณครับ
เยี่ยมเลยมาพี่แก๊สคุณพูดไปแล้วเหรอ
จริงๆพูดไปแล้วนะ
จะพูดอีกไหม
พี่แกคิดว่านั่นคือทั้งหมดของความรู้สึกในวันนี้แล้วครับขอบคุณครับ
โอเคพี่ก๊อตครับพี่ก๊อตเป็นยังไงบ้าง
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ อู๋ก่อนเลยที่เปิดโอกาสให้ก๊อตได้มาอยู่กับอู๋ในช่องนี้
งานวันเกิดพี่อู๋ก็
คือคือมาตอนแรกๆอ่ะมีแค่อู๋กับพี่เมย์สองคนอ่ะคือตอนนั้นแบบโดดเดี่ยวมากอยู่แค่สามคนอ่ะแล้วแบบเวลาเรา แบบมีเรื่องแบบไม่สบายใจอะไรเงี้ยอู๋กับพี่เมย์แบบจะคอยมาปลอบให้กำลังใจตลอดแล้วก็
ยังยังจะเป็นโชว์สุดท้ายของพวกเรา
ครับผม
แล้วเรา จะลากันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใน YouTube ต่อต่อไปในทุกๆคนแล้วกัน
วันสุดท้ายอยากเป็นคนที่เป็นดาวกับเธออีกหนึ่งวัน